มาไลฟ์สดครั้งแรกนะฮะกับการคุยคนเดียว อี พี หนึ่ง มี รีวิวกระเป๋าสามใบมีเล็กกลางใหญ่ มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใครที่มาช้ามาดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอาละกันนะฮะ นี่ ใบ อันนี้ใบเล็กนะครับใบเล็ก วี สอง นะ ขนาดตามเว็บอ่ะหนึ่งกิโลกรัม น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมขนาดสามสิบแปด สามสิบเอ็ด คูณยี่สิบห้า ราคาสี่ร้อยบาทสี่ร้อยในสี่ร้อยในเว็บนะผมไม่ได้มาขายนะ ใน Grab Shop ไปหาดูเอานะครับแต่มีผ้าใบคลุม พลาสติกคลุมด้วยนะพลาสติกคลุมราคาสองร้อยห้าสิบบาทอ้าวมีอะไรบ้างมาเริ่มจากอันแรกเลยโลโก้ มีด้านบน ด้านหน้า ด้านหลังนะครับแล้วก็มี ช่องเก็บของตรงนี้นี่นี่นี่เอาไว้ใส่ของของได้หลายอย่างนะเสื้อกันฟงกันฝนก็ยัดยัดไว้ตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปด้านในด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอันนี้แผ่นกลางนะวางไว้ก่อน อืมนี่อะไรเนี่ยแผ่นรองพื้นเอ่อพื้นก้นน่ะด้านล่างสุดอะนะครับแผ่นรองพื้นแล้วกัน มีด้านใน นะครับด้านในเป็นอย่างนี้ใส่แผ่นรองพื้นยังไง อันนี้แผ่นรองพื้นนะอันนี้ด้านล่างสุดก็ใส่เข้าไปนะเดี๋ยว ช่วยมันเล็ก แกะมาให้ดูทำไมเนี่ย พอยัดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เสร็จแล้วนั่นแหละไอ้นี่อันนี้แผ่นกลาง แผ่นกลาง กลางก็เอามาใส่ตรงนี้แผ่นกลางใส่ข้าวกด ใส่ข้าวสองกล่อง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นี่ก็ใส่ได้เป็นสี่กล่องได้นะครับ แล้วก็มีที่ห้อยแก้วสองอัน นี่ พอห้อยเราก็รัดกับด้านข้าง ถามว่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ไอ้สายรัดอันล่างมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ความน่าเชื่อถือของมันก็เชื่อถือได้นะฮะ ตอนแรกๆที่ซื้อมาถือว่าแน่นหนาเลยทีเดียวหลังๆก็ต้อง ใส่อย่างระมัดระวังเพราะว่ามันก็หล่อยๆอ่อนแรงลงไปตามอายุการใช้งานของมันนะนะ นี่ผมซื้อมาเป็นกระเป๋าใบแรกที่ผมขับเลยประมาณใช้ประมาณปีกว่าๆแล้วมั้งโอ้ยใช้นานแล้วลืมแล้ว แล้วก็มีหู หูหิ้วเอาไว้ถืออะ สายที่เอาไว้ถือได้นะครับถือไปถือมาถือไปถือมาแล้วก็ เออมีอันนี้อันนี้เอาไว้ใส่สายสะพายสะพายไหล่ตรงเนี้ยแต่ว่าผมทำหายไปแล้วนะ ไม่มีไม่มีให้ดูนะฮะ ส่วนด้านล่างนี่ด้านล่าง ด้านล่างอันนี้เอาไว้ติดกับรถ ก็จะเอาสาย สายรัดเชือกรัด สายยางอะไรก็ได้เอามารัดตรงเนี้ยขึงปุ๊บเราก็เอา ดึงอย่างนี้เราก็ใต้เบาะเสร็จปึ๊บมันก็จะอยู่ มันก็ไม่ได้แน่นหนามันก็คงเคงคงเคงหน่อยแหละแต่มันก็ไม่ได้หลุดหายไปไหนอะนะ อืม เอา จบแล้วกันเอาใบต่อมาเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลา กับการคุยคนเดียวนะฮะ คนเดียวเงาเงา โอ้ยนอกเรื่องแล้วมา ใบนี้ใบกลางชื่อใน Grab Shop เขียนว่า Oven Bag นะฮะ ผมแปลใน Google มันบอกว่า เตาอบถุงเตาอบผมจะเรียกว่ากระเป๋าเตาอบแล้วกัน มีโลโก้ ด้านหน้า แล้วก็ด้านบน แค่นั้นนะมีอยู่แค่ สองจุด แล้วก็สามารถเปิดด้านหน้าได้นี่ อันนี้เป็นไฮไลท์ของกระเป๋ารุ่นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ชึบนี่ มันสามารถเปิดด้านหน้าได้ กระดานอันนี้เป็นด้านบน อันนี้ด้านล่างนะตรงนี้ด้านล่างด้านบนด้านข้างแล้วก็เปิดด้านหน้าเพื่อเอาไว้ใส่ของแบบ อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เลย หรือว่า อย่างพิซซ่าถาดใหญ่อ่ะมันจะใส่กระเป๋าอันเนี้ยไม่ได้เฉพาะถาดใหญ่ๆแบบใหญ่สุดเลยนะ มันจะเกินมานิดนึง จะเกินมาเท่านี้ ใช่ไหมนี่ แล้วเราก็จะพับฝาตรงเนี้ยลงมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ล็อกมันไว้ปึ๊กแล้วก็ปิดข้าง ปึ๊กมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ย โผล่มานิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ร่วงหรอก ผมก็ใช้อย่างเงี้ยประจำอ่ะ ผมไม่ได้ใส่โครงนะจริงๆมันมีโครงให้เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าผมเอาไว้ใส่พิซซ่าถาดใหญ่ แล้วมัน ใส่โครงแล้วมันมันใส่ไม่ได้อ่ะก็เลยถอดเก็บ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ใส่โครงอ่ะเพราะว่า ความโครงเคงของมันอ่ะ เนี่ยผมรูดซิปก่อน มันมันก็ไม่ยุบนะไม่แบนนะ อยู่กับรถอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ก็อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้ใส่โครงให้มันเนาะ อ่ะมาดูด้านในด้านในมีที่ห้อยแก้วเฮ้ยจริงๆผมชอบที่ห้อยแก้วมากกว่าอันเมื่อกี้นะเพราะว่ากระเป๋าใบนี้ ใบเนื้อหมูมันเตี้ยใช่ไหม การห้อยแก้วแล้วมันแก้วมันอาจจะเอ็นไปเอ็นมาได้แต่อันเนี้ย มันสูงเลย เนี่ยสูง สูงแบบ เป็นคืบครึ่งอ่ะ มันห้อยแก้วได้พอดีเลยแล้วแถมมีแผ่นเนี้ย ถึงจะให้มาแผ่นเดียวก็เถอะ แต่มันก็ใช้งานใช้ได้เลยนะเนี่ยเราก็เอาทำให้มันแคบๆอย่างเงี้ย แล้วก็ล็อกปึ๊บไม่มีหลุดไม่มี ปลิวถ้าไม่ได้ขับซิ่งจนเกินไปอะนะ แล้วก็มี ที่ใส่ของด้านหน้าด้วยโอ้โหอันนี้ที่ใส่ของเยอะใส่ของเราเองอะมีด้านหน้า เอาไว้ใส่พวกเสื้อกันฝนอะไรที่ต้องหยิบเร็วๆอ่ะแล้วก็ นี่ก็เป็นพวกอาจจะสายรัด อุปกรณ์ซ่อมรถเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใส่ไว้ในซอกนี้ได้ใหญ่เหมือนกันนะ เล่นไป นี่นี่อันนี้ปากกาแท่งยาวนะนี่ นี่ใส่ได้เลยนะ มี สองข้างด้วย นั้นอาจจะมีคนสงสัยนะครับเอ้า แล้วมันมีให้มาแผ่นเดียวแล้วรองพื้นน่ะรองพื้นใช้อะไร สงสัยใช่ไหมล่ะหรือว่าไม่ ไม่อยากรู้แต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะนะ ที่ไหนวะ แป๊บนึงนะ หาไม่เจอนี่นี่อยู่ตรงนี้ นี่แต่ผมจะไม่แกะออกมาให้ดูนะครับ มันใส่ยากนะ เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอยู่ใต้ล่างเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ด้านข้างนะ อันนี้ด้านล่างอันนี้ฝาหน้าถอดออกมาอย่างนี้ มันจะอยู่ตรงนี้เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขนาดใหญ่สอดเข้าไปตรงนี้เลยปึ๊บแล้วก็ มันจะมีที่ล็อกอยู่อ่ะแต่ถ้า ถ้าเกิดว่ามีอ่ะผมว่าทำกันเป็นอยู่แล้ว สั่งมาราคา หกร้อยห้าสิบอันนี้ราคาใน Grab Shop นะ ถุงพลาสติกก็มีเหมือนกันสองร้อยห้าสิบ เก็บ แต่ยังไม่จบนะเก็บก่อน เอ้ย อีก <laughs> อย่างหนึ่งที่ผมชอบทำอ่ะ ไม่รู้หลายคนเป็นหรือเปล่านี่ ปกติอะหลายๆคนอะจะชอบติดแบบสามอันอย่างนี้ใช่ไหมมันมีตีนตุ๊กแกมาสามอัน หนึ่งสองสามตรงนี้นะ ติดอย่างนี้ ข้างๆอย่างนี้ใช่ปะ นี่แต่ผมอะ ผมจะชอบชอบเก็บอย่างนี้ ชอบเก็บอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปิดแต่ข้างข้างหน้าอย่างเดียวแล้วมันก็จะเหลือตรงเนี้ยไม่ได้ติด เพราะอะไรมันถอดง่ายมันแกะง่ายเนี่ย เนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้แบบปิวขี่ข้าวปิวก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ ต่อไปมีสายสะพายให้ด้วยสายสะพายหลัง อ่า ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็มี หูจับข้างบนด้วย ส่วนที่ล็อกกับรถมาดู เป็นสี่มุม หนึ่งสองสามสี่เป็นเหล็กสี่มุมอันนี้สายผมนะอันนี้ไม่ได้มีมากับกระเป๋านะ เนี่ยผมก็ทำแบบเนี้ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็เอาเบาะรถอะสอด สอดอย่างเงี้ย ปุ๊บ มันก็ก็อาจจะคงเคงคงเคงบ้าง ผิดทางผิดทางอย่างนี้อย่างนี้ สอดอย่างนี้เอ้ยผิดอีกแล้ว อย่างนี้เออฝั่งนี้ท้ายรถนะฝั่งนี้ท้ายรถ นี่ นี่ อ่ะมันก็ มันก็จะ มันก็ไม่หลุดหรอกนะฮะแต่อาจจะไม่ได้แน่นเท่ากับคนที่ใช้สายรัดแต่ผมไม่ได้ใช้สายรัดแน่นหนาเพราะว่า ผมต้องเติมน้ำมันบ่อยนะฮะ อ่ะจบ อันต่อไปนี่ ไฮไลท์ กระเป๋าใบใหญ่ใหญ่บึ้มใหญ่บึ้ม ขนาด สี่สิบสองคูณสี่สิบสองคูณสี่สิบสองเซนติเมตร ใหญ่บึ้ม ดูเมื่อกี้ เฮ้ยกล่องขยับกล่องขยับ นี่เมื่อกี้ นี่พอดีตัวเลยนะฮะพอดีตัว นี้นี้ นี่น่ารักจุ๋มจิ๋มขนาดแบบเอ๊ะพอดีใส่อาหารเลยเว้ยเอออันนี้ อู้ ใหญ่บึ้ม ผมเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะวันที่ไลฟ์นี่แหละ วันแรกเลยผมยังไม่ได้เอาไปลองใช้นะเพราะว่าปกติอะผมใช้ใบกลางอยู่ เพราะว่าใบเล็กก็ผมซื้อมานานแล้วมันเริ่มเก่าแล้วก็เลยซื้อใบกลางมาลอง แต่รอบเนี้ย up size มาเป็นใหญ่บึ้ม มีอะไรบ้างด้านใน ผมก็ยังไม่ได้ ดูละเอียดนะ ขาดขาดอะไรไปบ้าง ก็ ค่อย ไปดูกันอีกทีโอ้ เริ่มจากอันนี้เป็นแผ่นแผ่นกันข้างๆแผ่นกัน อันที่สอง แผ่นกันข้างอันที่สามโหมีตีนตุ๊กแกรอบด้าน ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว มีแผ่นรองพื้นด้วย ไม่อยากแกะเลยอ่ะ ยังใหม่อยู่อ่ะแกะได้ไหมเนาะ นี่แผ่นรองพื้นให้ดูด้านในโอ้ โอ้โหอันใหญ่เบิ่ม เกือบข้าม มันเริ่มจากโลโก้ก่อน โลโก้มีด้านบน ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ฝั่งนี้ สี่ด้านนะฮะหนึ่งสองสามสี่ ด้านล่างไม่มีด้านหลังต่อสะพายโอเค มีด้านในด้านใน ถึงด้านในแล้ว อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ลองใช้นะ มี ที่ห้อยแก้วหนึ่งสองสามอัน ปกติผมจะห้อย สองแก้วต่อหนึ่งอันนะนี่ก็น่าจะหกแก้วอะ สูงมากนะสูงกว่าเมื่อกี้อีกอันนี้เมื่อกี้คืบครึ่งนะอันนี้วัดก่อนเลยหนึ่ง สองสองคืบเลยนะ ดูอันเมื่อกี้ใหม่ดูอันเมื่อกี้ใหม่ จะจบไหมเนี่ยวันนี้ไลฟ์สดเนี่ย ลีลาอยู่นี่แหละ แต่ละเอียดไงละเอียดงานละเอียดที่นี่อันนี้หนึ่งสองเห็นไหมคืบครึ่งครึ่งอันนี้เลยนี่คืบครึ่ง ใบเล็กอะใบเล็กใบเล็กด้วยมันก็วัดแหละ คืบกับนิดๆเอง อันนี้สูงกว่า ถ้าเทียบความสูงกัน เออเทียบนี้ เห็นไหมใบ ใบกลางจะสูงกว่าใบเล็กนิดนึง ส่วนใบใหญ่ ใบใหญ่ ใบใหญ่ จะสูงกว่าใบเล็กค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ถึงไหนแล้วเนี่ยโหคุยเพลินเลยลืมอีกแล้ว ด้านในด้านใน ถึงไหนถึงไอ้สามอันนี้ไปแล้วนะ แล้วก็มี ไอ้นี่น่าจะเป็นสายรัดแก้วมั้ง ให้มาสี่อันเหมือนกันกับอันเล็กนะฮะ ผมว่าระยะเวลาการใช้งานมันคงก็ พอๆกันน่ะปีสักปีหนึ่งครึ่งปีมันก็จะเริ่มเริ่มยืดยืดเริ่มหมดแรง ก็อย่าไป ฝากชีวิตไว้กับมันมากนะเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะกระเป๋า ไปนะครับ นี่ ส่วนบางคนผมเห็นเขาใส่โครงกันอันนี้ผมยังไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้กระเป๋าทรงนี้ว่าเขาใส่โครงกันเพื่อแบบเสริมความแข็งแรงมาก ทำไมขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างใบนี้มันก็มีฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้เป็นด้านข้างนะ ด้านข้างมีฟิวเจอร์บอร์ดให้ มันก็มีฟิวเจอร์บอร์ดให้อันนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่โครงแต่ถ้าอยากได้แข็งแรงกว่านี้ ก็ใส่โครงอาจจะแบบว่านี่หรือเปล่า คือแบบจอดรถไว้แล้วเพื่อนชอบมาเท้าเฮ้ย กี่งานแล้ววันเนี้ย เดี๋ยวมันจะบี้หรือเปล่านะไปได้นะครับ หรือว่าอยากจะได้เพื่อความทรงสวยกว่านี้ ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนะครับส่วน อันเนี้ยด้านในใส่ของได้เยอะมีที่กั้นมาให้สามอันแล้วใช่ไหมจะกั้นแบบไหนก็ตามสไตล์แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่อาหารที่ได้ ส่วนช่องใส่ของเออช่องใส่ของ ไม่เจอนะ หรือว่าผมมาหาไม่เจอเองหรือว่ามันไม่มีอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไม่เคยใช้ ใบนี้เพิ่งได้มาวันแรก ที่ล็อกกับกระเป๋า ขอเก็บก่อน ที่ล็อกกับกระเป๋าไว้ก่อนนี่นี้เหมือนเดิมเหมือนเหมือนอันเมื่อกี้อะถ้าผมจะใช้ผมก็คงพับอย่างเงี้ยเอ้า แต่นี้มันไม่มีที่ติดตรงนี้เนาะ ที่อันนี้ติดอะอย่างเงี้ย อาจจะต้องเอาเทปใส่ติดไว้นะฮะส่วนอันนี้มันมีนะ ที่มันผูกไว้อันข้างๆเห็นปะมันมีตีน ตีนตุ๊กแกเนี่ยฝั่งเนี้ย ติดอย่างเงี้ยมันเลยอยู่มันเลยไม่หลุดออกมา ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าใบใหญ่ไม่มีอาจจะต้องใช้เทปติดเพื่อปิดข้างเดียวให้มันเปิดง่ายๆอ่าเหมือนเดิมที่ผมชอบใช้ นะครับ ส่วนซิป เออ ซิปนี่ ซิปที่เอาไว้รูดปิด น่าจะรูดปิดแบบล็อกสองชั้นน่ะ สองชั้นที่แบบกันข้าวปลิวอ่ะเผื่อขับเร็วนะครับ เป็นซิปอันใหญ่บึ้มใหญ่บึ้ม ของบึ้มอีกทีนะครับเท่ากับที่ผมไปซ่อมมาเลยมั้ง เนี่ยดูใกล้ๆดิ อันนี้ก็ใหญ่บึ้มเหมือนกันถืออันนี้ใบเล็กนะรูดง่าย คล่องรูดคล่องกว่าอันแรกที่ผมทำแตกไปส่วน ใบกลาง ใบกลางเป็นซิปขนาดเกือบใหญ่ นะใหญ่นิดนึงอันนี้ผมรูดพังไปอันนึงแล้วนะไปเปลี่ยนมา หกสิบหรือแปดสิบอันนี้ผมเล่าไปยังเนี่ยพูดซ้ำปะเนี่ย ไม่รู้นะลืม เนี่ยผมทำฝั่งเนี่ยพังไปอันหนึ่งนะครับ ก็เลยไปเปลี่ยนที่ร้าน อันนี้ส่วนล็อกกับรถ โอ้โห ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะ ของกลางอ่ะสี่อันเล็กอ่ะสอง อันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนี่นับไปยังเนี่ยเอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอัน ใช้ได้นะครับ ถือว่า ชอบนะส่วนตัวผมอะเพิ่งได้กระเป๋าใบใหญ่มาผมชอบนะ รู้สึกว่ามันใส่ของได้เยอะดี พอสมควรเลยนี่เห็นไหมด้านหลังมีกระเป๋าสะพายด้วยเผื่อแบบกันกลัวหายอะไรก็เอาไปด้วย ผมก็กลัวหายเหมือนกันนะ ไม่ใช่ได้มา ยังไม่ทันได้ใช้เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้เพิ่งเห็น ที่ล็อกเอว ที่ล็อกเอวแน่เลย เนี่ย อันนี้เป็นสายสะพายแล้วก็เอวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ นี่แต่ยังมีที่สายหิ้วข้างบนเหมือนกับใบเล็กด้วย จะเสียอย่างเดียวของใบใหญ่นะ มันไม่มีช่องเก็บของอ่ะน่าเสียดายเหมือนกันนะ อันนี้ใบใหญ่ อันนี้ใบกลาง อันนี้ใบเล็ก นี่นะฮะสามไซส์นี้ใครชอบไซส์ไหนก็ไปเลือกซื้อเอาเอาผมบอกราคาใบใหญ่ไปหรือยังเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ใหม่เลยแล้วกันนะครับสำหรับใบเล็ก ราคาหน้าเว็บที่ยังไม่ลดนะ สี่ร้อยบาทอันนี้สี่ร้อยบาท ถุงคลุมถุงคลุมทั้งหนึ่ง สอง สามไซส์เลยราคาสองร้อยห้าสิบเท่ากันหมดเลยนะครับในเว็บ Grab Shop แต่ว่าผมไม่เคย ซื้อถุงคลุมมาใช้นะบอกไม่ได้นะ ว่าดีหรือไม่ดีหรือยังไงแค่เห็นมันเขียนว่าถุงพลาสติก คลุมกระเป๋า แล้วก็ราคาเท่านั้นเลย ใบเล็กบอกราคาไปแล้วเดี๋ยวพูดซ้ำอีกนะฮะชอบลืม ใบกลาง ราคาหกร้อยห้าสิบบาท ใน Grab Shop นะอันนี้ไม่ได้มี อะไรกับ Grab นะครับซื้อมาใช้เองทั้งหมดเลยไม่ได้ได้แจกไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นแล้วก็อยากเอามารีวิวเพื่อให้ทุกคนนะได้ดูว่าถ้าจะซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งอ่ะ อยากได้กระเป๋าไซส์ไหน เนี่ย นอกเรื่องอีกแก อันนี้ราคาเท่าไหร่บอกไปยังนะหกร้อยห้าสิบเออ อ่ะใบใหญ่บึ้มใบใหญ่บึ้ม ราคาหน้าเว็บเก้าร้อยนะฮะ ใครชอบอันไหน ไซส์ไหนก็เอาตามความเหมาะสมแต่ถ้าถามผม ความ ความอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะตามเออตามประสบการณ์ที่เคยใช้มานะฮะ ผมชอบใบกลางสุดเพราะว่ามันขนาดพอดีแล้วก็มีช่องเก็บของเยอะราคาหกร้อยห้าสิบ รวมส่งก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างคุ้ม ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย มันเก่ามันอะไรก็เอาผ้าเช็ด นี่ใช้สภาพประมาณปีนึงนะ ยังดูไม่เก่ามากเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เคยพับมันด้วยแหละ เหมือนใบเล็กอะใบเล็กผมพับ มันก็จะยับยับยุยี่ยุยี่หน่อย แล้วก็ข้างในก็จะเขอะเขอะมีคราบ อันโน้นอันนี้เปื้อนหน่อยผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ ส่วนใบใหญ่ ที่บอกว่าผมชอบสุดเพราะว่าผมจะเอามาใส่พิซซ่าถาดใหญ่จะได้ไม่ต้องมาคอย แกะซิปแกะอะไรแล้วก็เพื่อความสะดวกกับการใช้งานของผม ผมอะขับประจำอยู่แล้วไงก็เลยอยากจะเออไหนๆก็ อยากจะลองเปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็เลยมาใหญ่ไปเลย โอเค เดี๋ยวมันจะไม่จบนะฮะถ้าจะให้ผมพูดคนเดียวต่อไปอีกอะมันจะวนไปวนมาวนมาวนไปอยู่นี่แหละขอจบคลิปไปเท่านี้ดีกว่า